เหตุเพลิงไหม้ที่มหาวิหาร Notre-Dame ในกรุงปารีสนะครับเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข่าวเศร้าของคนทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่ามหาวิหารแห่งนี้เนี่ยเป็นสุดยอดงานสถาปัตยกรรมระดับมาสเตอร์พีซที่เรียกว่าเป็นต้นแบบของการเรียนหลากหลายวิชาทั่วโลกในปัจจุบันครับ
มหาวิหารแห่งนี้เนี่ยมีอายุถึง แปดร้อยห้าสิบ ปีนะคะ ส่วนที่ได้รับความเสียหายก็มีตั้งแต่หลังคา
อืม
โครงสร้างที่เป็นยอดที่พังถล่มลงมาที่เราเห็นในคลิปวิดีโอ แล้วก็โครงสร้างข้างในที่ทำจากไม้เนี่ยก็ถือว่าพังเสียหายไปพอสมควร
ครับแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีหลากหลายแบรนด์หรือว่ามีมหาเศรษฐีหลากหลายคนนะครับออกมาประกาศว่าจะให้เงินในการบูรณะฟื้นฟูแล้วก็สร้างมหาวิหารแห่งนี้กลับมาให้สวยงามดังเดิมได้
อืม ซึ่งในข่าวร้ายก็มีข่าวดี เพราะว่าเทคโนโลยี
อืม
three D scan เนี่ยเป็นความหวังที่จะทำให้เราสามารถที่จะบูรณะมหาวิหารนี้ให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิมได้
Vantage Point วันนี้ครับมาคุยกันว่าเทคโนโลยีนี้นะครับจะมาช่วยสร้างมหาวิหารที่มีอายุกว่า แปดร้อยห้าสิบ ปีเนี่ยกลับมาสวยงามดังเดิมได้อย่างไรครับ
สวัสดีค่ะ สู้ชิงค่ะ
อูสปินนายครับ
ได้ยินข่าวนี้ครั้งแรกทุกคนก็ต้องรู้สึกใจแป้วเพราะว่านี่มันเป็นสถานที่ที่อยู่มาอย่างยาวนาน
อืม
มีประวัติศาสตร์ย้อนกลับไป แล้วก็โครงสร้างสถาปัตยกรรมมันสวยงามมาก คนที่เคยไปก็รู้สึกใจหาย
อืม
คนที่ไม่เคยไปก็ใจหายเหมือนกัน เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้ไปอีกแล้ว
ในมุมของนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องถือว่ามหาวิหาร Notre-Dame เนี่ยเป็นเป็น attraction
อืม
สำคัญของกรุงปารีสนะครับมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปต่อวันเนี่ยประมาณ สามหมื่น คน
เคยไปด้วยใช่ไหม
เคยไปด้วยแล้วก็เราเชื่อว่าเราเห็นในไทม์ไลน์แหละคนที่เคยไปก็จะชอบเอารูป
อือหือ
ในสมัยที่ตัวเองไปเมื่อสักกี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมาโพสต์เพื่อแสดงว่าแบบ
ซึ่งอูสปินนายก็เคยไปมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ฝั่งตัดต่อช่วยเอาภาพขึ้นมาให้หน่อยค่ะ ว่าในตอนเด็กหน้าตาเป็นยังไง
โอ้มันหลายปีมากอายมากเลย <laughs> แต่ว่านอกเหนือจากมุมของนักท่องเที่ยวแล้วนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของกรุงปารีสเนี่ยในมุมของคนฝรั่งเศสเองเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางสำคัญเลยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่นี่รวมถึงถ้าเกิดมีเหตุร้ายเนี่ยคนก็จะมารวมตัวกันที่โบสถ์แห่งนี้
<laughs> อืม อืม อือหือ เป็นศูนย์รวมทางจิตใจอะไรอย่างนี้ด้วยหรอ
ใช่ นอกจากนี้เนี่ยมหาวิหาร Notre-Dame เนี่ยยังเป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของกรุงปารีสด้วยนะเวลาวัดว่าปารีสเนี่ยอยู่ห่างจากเมืองไหนกี่กิโลเมตรอะจะเริ่มวัดจากที่นี่
อือหือ อ๋อ คือมันไม่ใช่เป็นแค่โครงสร้างอย่างเดียว แต่มันมีผลต่อจิตใจ
อืม
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นมาก็บอกว่าเราคือร้องห่มร้องไห้ เพราะว่านี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าชีวิตในปารีสอะมันน่าอยู่
อืม
มันมีความรื่นรมย์มากขึ้น เพราะว่ามีสิ่งก่อสร้างนี้อยู่ พอมันถูกทำลายเสร็จปุ๊บทุกคนก็รู้สึกเหมือนกับว่าเคว้งว่าแบบเฮ้ยแล้วอะไรจะทำให้พวกเขาสามารถแบบยึดเหนี่ยวทางจิตใจได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถึงแม้ว่ามันไม่ได้ถูกทำลายแบบพังไปทั้งหมด
อืม
แต่ว่ามันก็จะน่าเสียดายตรงที่ว่าทุกคนรู้แหละว่ามันเป็นสิ่งก่อสร้างที่แบบเก่าแก่
อือหือ
ทีนี้จะสร้างให้มันเหมือนเดิมเนี่ย มันจะเหมือนเดิมได้จริงเหรอ
ใช่ หรือว่าในแง่ของความรู้สึกสมมุติบอกว่าสร้างให้เหมือนกับให้คล้ายที่สุดกับของกับของเก่า
อืม
แต่ก็จะรู้สึกว่าแต่มันไม่ใช่ของเก่าที่อยู่มา แปด ร้อยห้าสิบ ปีอะไรอย่างเงี้ยก็มีความหวาดหวั่นว่าเราจะสามารถที่จะสร้างมันกลับมาได้หรือเปล่า
อืม หลังเหตุการณ์ที่มีเหตุเพลิงไหม้เนี้ยพอเพลิงสงบนะครับประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศสก็ประกาศเลย
อือฮึ ว่า
ว่าเราจะสร้างมันกลับมาเหมือนเดิม
อืมก็เรียกความเชื่อมั่นได้เหมือนกันเนาะพอแบบผู้นำประเทศมีความเข้มแข็งหนักแน่นแล้วก็ออกมารวดเร็วว่าไม่ต้องห่วงเราจะสร้างกลับมาแต่จะใช้วิธีไหนในการที่จะทำให้สิ่งก่อสร้างที่มันเก่าแก่ขนาดเนี้ยแล้วเราสามารถทำให้มันกลับมาได้แบบที่คนไม่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
อื ม ใช่ อืม สถาปัตยกรรมที่ Notre-Dame ใช้เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมโกธิก
อือฮึ
ซึ่งก็เก่าแก่มาก แล้วก็จะหาคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในแบบนั้น
อืม
ในยุคนี้มาสร้างเนี่ยก็เป็นไปได้ยากแล้ว เพราะฉะนั้นจะต้องลองมาดูว่าใครเคยเก็บภาพของ Notre-Dame Original ไว้บ้าง
อือฮึ คือเหมือนกับตอนแรกก็ฝากความหวังไว้ที่ใครที่จะมีภาพแล้วก็เอามาประติดประต่อกันอะไรแบบนี้เหรอเออ
ความละเอียดสูงๆอืม แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะครับผ่านทางเว็บไซต์ Futurism นะครับเผยแพร่บทความว่าคนที่น่าจะช่วยเรื่องนี้ได้ดีนะครับก็คือแอนดรูว์ แทลอนนะครับ
อือฮึ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลป์มหาวิทยาลัย Art Vassar College ครับเขาเคยทำ Digital Archive ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึงคำนี้กันนะครับเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างในศตวรรษที่
อืม
สิบสาม หรือว่ายุคกลางเนี่ยโดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยอย่าง Leica Geosystem Laser Scanner
ไปทำความรู้จักกับคุณแอนดรูว์เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่หลงไหลในสถาปัตยกรรมโกธิกมากๆ แล้วก็พบว่ายังมีเกร็ดข้อมูลของสิ่งก่อสร้างเหล่านี้อีกมากมายที่เขาอยากจะรู้ แต่ว่าไม่เคยถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ก็เลยเริ่มต้นทำโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Digital Archive ที่ว่าเนี่ยขึ้นมาในปี สองพันสิบห้า แล้วก็ความโชคดีก็คือมหาวิหาร
อืม
Notre-Dame นี้ก็อยู่ในโปรเจกต์ของเขาด้วย
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงว่าสถาปัตยกรรมโกธิกเนี่ยที่แบบว่ามีชื่อเสียงของโลกเนี่ย
อือหือ
Notre-Dame จะต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความโชคดีที่
อืม
Notre-Dame ไปอยู่ใน Digital Archive อันนี้นะครับ วิธีการทำคือเขาใช้เครื่อง Leica Geosystem Laser Scanner เนี่ย
อ่าฮะ
ระบุตำแหน่งพิกัดของแต่ละพื้นที่ในโบสถ์ที่ต้องการครับ แล้วก็ยิงลำแสงออกไปนะครับเพื่อวัดระยะห่างระหว่างเครื่องสแกนกับตำแหน่งที่แสงเลเซอร์เนี่ยยิงออกไป
อืม อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันไปกระทบกับอะไรเนี่ยมันก็จะเจอระยะ
อืม
ที่แตกต่างกันเพื่อที่จะขึ้นภาพมาเป็นโครงสร้างสามมิติหรือว่าโครงสร้างดิจิตอลได้
แปลว่ามันเป็นเหมือนกับจำลองในแบบเป๊ะๆระยะทางระยะห่างทั้งหมดความสูงทั้งหมดก็จะเป็นแบบเดิม
อืม แบบเดิมรวมถึง
อืม
detail เล็กๆน้อยๆย่อยๆ
อะฮะ
ที่บอกว่ามันจะต้องมีลวดลายแบบนี้นะ
อ
ตรงใต้หืลังคาตรงนี้เนี่ยโครงสร้างแบบนี้จะต้องมีลวดลายอะไรอยู่ตรงนั้นบ้างเนี่ยก็จะค่อนข้างเป๊ะมาก
ม อืม ซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้ใช้วิธีนี้แล้วก็ใช้วิธีแรกที่บอกว่าเออเรามาดูภาพถ่ายที่มีความละเอียดแล้วก็มาสร้างตามนั้นมันไม่มีทางที่จะเหมือนกันอยู่แล้ว
ๆอา ภาพถ่ายจะไม่มีเรื่องของความลึก
ใช
อ่ามันจะไม่เหมือนกับการขึ้นภาพสามมิติ
่ อะฮะ
เพราะฉะนั้นข้อมูล Digital Archive ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์แทลลอนเนี่ยมีเนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆในการที่จะเอามาร่วมกันเพื่อที่จะขึ้นภาพใหม่ของตัว
อือฮึ
spire ที่ถล่มลงมาหรือว่าหลังคาที่ที่เสียหายไปในรอบนี้
อืม อื
อืม
มอันนี้ถือเป็นเรื่องดีที่จริงๆแล้วอะตอนที่เขาทำเขาก็คงจะคาดไม่ถึงว่ามันจะมามีประโยชน์ในการที่จะเอามาสร้างขึ้นมาใหม่เนาะอย่างนี้แปลว่าถ้าเขาทำแบบนี้กับทุกๆสถานที่สำคัญๆทั่วโลกอะเราจะมี
อืม
backup คือเราไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นแต่นี่ถือเป็นเรื่องที่ดีมากที่เราจะมี
อ่า
backup ที่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้
ถูกต้อง คือตอนที่เขาทำคงไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะถูกไฟไหม้หรือมันจะถล่ม แต่ว่าเขาทำเพราะว่าเขาหลงไหลในสถาปัตยกรรมนี้
อ๋อ อ
อยากจะเอาขึ้นรูปมาเพื่อศึกษา
ื ม อือฮึ
ว่า เอ้ย ตรงนี้มันมีดีเทลอะไร แต่ว่ากลายเป็นว่างานเนี้ยน่าจะได้ใช้ประโยชน์ละ
อืม Talon เนี่ยได้บันทึกข้อมูลพื้นที่ทั้งในตัววิหารแล้วก็บริเวณรอบๆวิหารนะคะรวมทั้งสิ้นเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ ตำแหน่งประกอบข้อมูลจุดต่างๆขึ้นมาเป็นภาพแล้ว National Geographic เนี่ยก็เคยทำสารคดีเกี่ยวกับเขามาแล้ว
อืม เพราะฉะนั้นข้อมูลนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในที่จะเอามาประกอบในการที่จะสร้างใหม่
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยแผนว่าจะ restoration ยังไง หรือว่าใช้ข้อมูลจากใคร
อืม
มีใครที่จะต้องร่วมด้วยนะครับ แต่ว่ามีเงินทุนแล้วล่ะ เพราะว่ามีหลายคนบริจาคเข้ามา
อืม
แล้วก็ยอดบริจาครวมๆตอนนี้เป็นหลักหมื่นล้านบาท
อื
ซึ่งคาดกันว่าเพียงพอสำหรับการที่จะใช้ใช้
ม
restore ตรงนี้ขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเอ่อเดี๋ยวมันจะไปถึงขั้นตอนตรงนั้นเนี่ย เราลองมาดูว่ามีใครที่เคยเก็บข้อมูลของ
อ่ะฮะ
Notre-Dame ไปบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยในปี สองพันสิบสี่ ก็มีสกู๊ปหนึ่งออกมาเหมือนกันนะครับ บอกว่ามีคนเคยทำแต่ว่าเป็นเกม
อ่า
ชื่อเกม Assassin's Creed Unity
อืม
ศิลปินที่ทำเนี่ยชื่อแคโรไลน์นะครับ ได้สร้างภาพเสมือนจริง
อือหือ
ของมหาวิหาร Notre-Dame ซึ่งใช้เวลาขึ้นภาพทั้งหมด สอง ปี
อืม
คือเขาไปศึกษาจริงๆในสถานที่จริง เพื่อที่ว่าจะได้ขึ้นรูปของมหาวิหารเนี่ยในเกม
เพื่อมาใช้ในเกม
ได้อย่างแม่นยำแล้วก็สวยงามที่สุด คือแบบใกล้เคียงกับของจริงที่สุด
โห
แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยวัดทุกอย่าง
อือหือ
เพื่อที่จะมาขึ้นภาพในเกมเนี่ยแบบเป๊ะ
ดูเป็นการลงทุนที่เยอะมากนะสำหรับการที่จะให้มันมาอยู่ในเกมแต่ว่าพอเห็นภาพที่ออกมาแล้วก็รู้สึกว่าโหมันคุ้มค่ามากค่ะเพราะว่ามันสวยแล้วรายละเอียดมันแบบลงไปในจุดที่เล็กที่สุดอะ
ๆอืม อืม นอกจากเคสของมหาวิหารเนี่ยยังมีอีกหลายๆเคสเหมือนกันที่เคยใช้เทคโนโลยีเลเซอร์สแกน
ค่ะ
อย่างเช่นบริษัท CyArk นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือย่อมาจาก
อือฮึ
Cyber กับ Archive ได้ร่วมกันทำพวก เอ่อ ทรี ดี Documentation เก็บข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ในรูปแบบของสามมิติ
อือฮึ
เพราะว่าปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็ทำให้สิ่งก่อสร้างเนี่ยมีการถูกทำลายหรือว่ากัดกร่อนไป
อ
อื
ื
ม
มคืออันนี้เนี่ยเขามองในแง่ว่าสิ่งต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ต่อให้ไม่เกิดภัยบางอย่างอย่างเช่นแบบภัยไฟไหม้ขึ้นก็จะถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆอยู่ดีดังนั้นนี่ก็เป็นวิธีการที่จะเตรียมตัวไว้ในอนาคตสำหรับการที่จะบูรณะมันขึ้นมานะคะเคสที่นำไปซ่อมแซมบูรณะจริงๆมาแล้วก็คืออนันดาหรือว่าอนันทเจดีย์พุกามสหภาพเมียนมาที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักไม่น้อยกว่า
อืม อืม
ยี่สิบห้า องค์จากแผ่นดินไหว หกจุดห้า แมกนิจูดเมื่อปี สองพันห้า ห้าสิบเก้า ค่ะ ทีมงาน ไซอาร์ค เนี่ยเขาเข้าไปทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยคาร์ตัน สำนักโบราณคดี กระทรวงวัฒนธรรมเมียนมา แล้วก็ร่วมด้วย ยูเนสโก Bangkok Field Office เพื่อเก็บบันทึกข้อมูล สาม มิติของ เจดีย์ ส่วนต่างๆ ที่ได้รับความเสียหาย แล้วก็ยังใช้โดรนในการบันทึกภาพถ่ายทางอากาศ เลเซอร์สแกนเนอร์ แล้วก็การรังวัดด้วยภาพดิจิทัล เพื่อที่จะบันทึกข้อมูลขนาด สี่ เทราไบต์ แล้วก็จำลองเป็นโมเดล สาม มิติขึ้นมา
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เราคิดว่ามันจะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เร็วๆนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดประโยชน์ขึ้นในพื้นที่ที่เราไปใช้ก็ได้
อืม อือหือ
แบบว่าอาจจะเกิดภัยพิบัติอย่างเงี้ยมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นหรือว่าอย่าง Mount Rushmore ที่แบบว่ามีการแกะสลัก
อ๋อ สวยมาก
พอเวลาผ่านไปนานๆน่ะฝนที่กัดกร่อนที่มันเป็นกรดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้สภาพไม่เหมือนเดิมบางส่วน
อะฮะ อืม
อืมหรือว่าแบบอาจจะมีการแบบมีหินถล่มหรือมีอะไรอย่างเงี้ยทำให้บางส่วนเสียหายเนี่ยถ้าเกิดเราจะไม่มีข้อมูลต่างๆเหล่านี้เลยอะไปบูรณะเนี่ยยากละ
ถูก
เออเราจะไม่รู้ว่าต้นแบบจริงๆเป็นยังไงเพราะฉะนั้นคนที่จะไปซ่อมหรือคนที่จะแบบไปทำให้มันเหมือนเดิมมันก็คงจะแบบไม่มีข้อมูลที่เพียงพอ
อืม พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเหมือนกันนะว่าในแง่มุมเนี้ยมันมีเทคโนโลยีที่สามารถเข้ามาช่วยได้ เราอาจจะรู้สึกว่ามันไปด้วยกันไม่ได้หรอก อันนี้เป็นโบราณสถานอันเก่าแก่
อืม
อันนี้เป็นเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเทคโนโลยีมันก็แทรกซึมเข้าไปได้อยู่ในทุกๆเรื่อง มันสามารถช่วยได้แม้กระทั่งการที่เราจะเก็บข้อมูลอย่างละเอียดเอาไว้ในการบูรณะสิ่งที่เคยถูกสร้างขึ้นมาเมื่อเป็นเกือบพันปีที่แล้วอะ
อืมถ้าเกิดมัวแต่จะคิดว่าโอ้มาสร้างในยุคนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เก่าจริงสิยังแต่ยังไงก็ตามมันก็ดีกว่าปล่อยให้มันเสียหายไป
เออ ใช
โดย่ที่แบบว่ารุ่นหลังๆแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ข้อมูลดิจิทัลซึ่งเป็นรูปแบบใหม่มาร่วมกับศาสตร์ทางด้านโบราณคดีว่าจะต้องใช้วัสดุนี้วัสดุเหมือนเดิมหรือว่าใกล้เคียงกับของเดิมที่จะแบบไม่ทำให้มันผิดเพี้ยนไปจากเดิมมากเนี่ยมาบูรณะเนี่ยมันก็จะแบบทำให้ทุกคนยอมรับได้มากขึ้นว่าเออมันเป็นการบูรณะในรูปแบบที่ยังคงรักษาสภาพของเดิมไว้
อือหือ อืม อืม เราคิดว่าจริงๆแล้วคนน่าจะไปเยอะกว่าเดิมนะ
อืม
ต่อให้มันเป็นแบบพอหลังจากที่เขาเขาสร้างขึ้นมาใหม่เสร็จใช่ปะ มันไม่ได้ทำให้คนอยากไปน้อยลงอะ คือหนึ่งมันไม่ได้เสียหายทั้งหมด
ใช่ใช่
สองการที่จะกลับไปในที่ที่นั้นมันยังมีมนต์ขลังของมันอยู่ ต่อให้มันเป็นส่วนที่สร้างขึ้นมาใหม่ แต่เราคิดว่ามันจะทำให้คนน่ะเดินทางไปที่นั่นเยอะขึ้นมากกว่าเดิมอีก
อืมและเคสของ Notre-Dame เนี่ยน่าจะเป็นเคสที่เป็นกรณีศึกษาแบบในยุคใหม่
อ่าฮะ
ว่าถ้าเกิดกรณีที่มีสิ่งก่อสร้างที่หลายๆปีขนาดนี้เนี่ยเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยเราจะบูรณะยังไงมีแผนการยังไงเพราะว่านี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาหลายปีมากๆ
อ่า ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะนั่นก็คือ Vantage Point ตอนนี้ค่ะ ในครั้งหน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไรก็พบกันใหม่ค่ะ